ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้เนาะค่ะคลิปแรกของวันนี้ แอดจะลงสูตรหลักสิบลาวพัฒนาหลักสิบบนด้วยลงล่างถือว่าผิด งวดที่แล้วชนกันที่เลข3มาที่36ที่หลักสิบบน ประกบหลักหน่วยบนน้ำหลักหน่วยบนงวดที่แล้วเข่าอยู่ที่ สูตรเดียวแอดเทลง4สูตรเข่าสูตรเดียวเนาะค่ะ ที่เลข6งวดนี้มาตามกันต่อสำหรับสูตรหลักหน่วยแอดจะบ่ทันถิ่มเด้อพี่น้องนะคะเพราะว่าหลุด งวดเดียวอีกอย่างหนึ่งแอดเบิ่งแล้วว่า สูตรหลักหน่วยหมู่นี้น่ะที่แอดว่างถ้าแอดว่างก็คือแอดบ่ได้ถิ่มสูตร ในเล่มแอดจะเฮ็ดต่อเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดไว้ไปเรื่อยๆนี่ล่ะที่แอดว่าสูตรมีเป็นร้อยเป็นร้อยเพราะว่าสูตรเฮาจะบ่ได้ถิ่ม สูตรที่เฮาแกะขึ้นมาแล้วเฮาจะเฮ็ดบางสูตรกลับมาเดินยาวๆก็มีพี่น้อง สาเหตุที่แอดบ่ทิ้งสูตรเนาะเสียดายบางสูตรที่เฮาจะคิดจะคำนวณได้เพราะว่าเนื่องจากว่าเฮาบ่เก่งเนาะค่ะเฮาบ่เก่งกว่าเฮาจะคิดได้คำนวณได้ก็เลยเสียดายสูตรพี่น้อง แอดก็เลยเอาไว้ถ้าเดินต่อเนาะค่ะเพราะฉะนั้นก็กราบเรียนพี่น้องตามนี้เนาะ ค่ะสำหรับ มื้อนี้เนาะค่ะแอดจะลงชุดบน10หน่วยบนแล้วก็ชุดเด่นบนของมื้อนี้นะคะหลังจากนั้นก็จะลงชุดเต็มเนาะค่ะเอาไปเบิ่งคำเตือนก่อนเนาะมันจะหลายสูตรหลายอันจักหน่อยนึง ค่ะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ สำหรับหลักสิบบนเนาะค่ะเฮาไปเบิ่งเอาเป็น ให้ไล่ก็แล้วกันเนาะค่ะของมื้อนี้นะคะ ไปเบิ่งคร่าวๆก่อนเนาะค่ะพี่น้องคร่าวๆ งวดที่แล้ว หลักสิบบนชนกันที่เลข3งวดที่แล้วมาที่เลข36เลยเนาะค่ะ3 3 3 3เนาะค่ะ ชนกันแอดสรุปฟันเน้นไว้ตัวเดียวเลยแต้มแดงไว้ข้างล่าง ก็มาที่เลข3จริงๆเนาะค่ะ หลักสิบมื้อนี้ชนกันอีกพี่น้อง ชนตัวใดพี่น้องเบิ่งคลิปให้จบเด้อค่ะ สิมาอีกบ่ชนแล้วมื้อนี้เนาะค่ะเนาะค่ะเฮาเอาชุด นี่ลงก่อนก็แล้วกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งชุดแรกกันเลยเนาะค่ะสูตรได้รุดเอาออกนะคะพี่น้องสูตรได้รุดเอาออกสูตรเฮามีหลายอยู่แล้วเนาะค่ะในขณะที่เอาออกแอดก็คือเฮ็ดควบคู่กันไปอยู่ค่ะเฮ็ดไว้เถอะเบิ่ง งานว่าเดินต่อบ่ สิกลับมาเดินอีกบ่เป็นแต่เฮาแต่เอากลับมาใส่งานได้อีกบ่ประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นมาตามไปนำกันงวดที่แล้วของเราเข้าอยู่ที่เลข3เนาะค่ะพี่น้องที่10บนหรือว่าเด่นบนเนาะค่ะอันนี้เป็นชุดเด่นบนเด้อค่ะพี่น้องเด่นบนบ่แม่นหลักสิบเนาะค่ะ ส่วนงวดหน้าผลออก719036เนาะ 7เอาสอบางหันคือเขียนดีๆอยู่พี่น้อง นะคะ 719 036เนาะค่ะ 719036นะคะ เอาไปไหนคะ หลักหมื่นบวกกัน3ครั้งหลักพัน1ครั้งหลักสิบบน4ครั้ง ได้เท่าไหร่บวก1บวก3บวก1เนาะค่ะพี่น้องสูตรนี้เนาะค่ะ หลักหมื่นก็คือ1บวกกัน3ครั้งก็ได้3 3บวก9ที่หลักพัน ได้12ยก2มา3บวกกัน4ครั้ง3 4 12 2บวก2ได้4 4บวก1ได้5 5บวก3คงที่ได้8 8บวก1คงที่ได้9เดี๋ยวบวกไหม3บวก9ได้12 2 3 4 12บวก2ได้4 4บวก1ได้5 5บวก3ได้8 8บวก1ได้9ที่สูตรนี้ได้589เนาะค่ะพี่น้อง589ที่สูตรนี้นะคะ ไปดูสูตรที่2นะคะที่เด่นบน เด่นบนงวดที่แล้วแอดว่างไว้อยู่ที่3กับ2ก็เข้าที่เลข3เนาะค่ะ สูตรนี้แอดลืมแต้มเนาะค่ะพี่น้องลืมแต้ม2มือนะคะ เข้าที่เลข3เนาะค่ะ ผลออกที่9036เนาะค่ะ9036บวกเลยค่ะพี่น้อง หลักร้อยบวกกัน4ครั้งหลักสิบบนอีก4ครั้งได้เท่าไหร่บวก1บวก9เนาะค่ะ หลักร้อยคือ0บวกกัน4ครั้งก็ได้0 0บ่มีค่าเอาถิ่มไว้หันแล้วเนาะพี่น้อง3บวกกัน4ครั้ง3 4 12 2บวก1คงที่ได้3 3บวก9ได้12ได้ตัวเก้าพี่น้องนะคะ ได้ตัวเก้านะคะ บ่ทันชนอยู่เนาะค่ะ ไปดูสูตรที่3ได้9กับ0ลงลางไปต่อบ่พี่น้องไปต่อโลดเนาะตัวเลขมันผิดแต่ว่ามันยังอยู่ที่ลาวพัฒนาจะบนหรือล่างแต่แอดเฮ็ดเครื่องหมายผิดให้อยู่นะคะแต่ตัวเลขก็เทียมมันเดินเนาะพี่น้องเนาะ7 1 9 0 3 6 1 2 3 4 1คือหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งหลักพัน4ครั้งได้เท่าไหร่บวก7บวก1เนาะค่ะพี่น้องบวก7บวก1 1บวกกัน2ครั้งได้2ยกมา9 4 36 6บวก2ได้8 8บวก7ได้15 5บวก1คงที่ได้เลข6เนาะค่ะ ได้เลข6 3สูตรนี้ชนกันไหมไปไผไปมั่นเลยค่ะแต่ไปชนกันอยู่ที่สูตรหลุดแล้วนะคะสำหรับสูตรบ้านหลุด บ่ชนเนาะค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะเดี๋ยวเด้อ นี่ค่ะเห็นเด้อเนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อนะคะ จะได้เห็นหัวข้อด้วยนะคะ5 8 9 5 8 9 3 2 5 6เนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะชนกันอยู่ที่เลขหาอยู่นะคะชนกันอยู่ที่เลขหาที่3สูตรนี้นะคะ ที่นี่นะคะที่นี่แอดจะเอา เด่นบนสูตรนี้มาลงให้อีกเนาะค่ะชุดนี้ไปแล้วมันสิชนกันอยู่ที่ตัวใดมือนี้พี่ฟิว ไปเถอะ เด่นบนสูตรนี้ เข่าอยู่ที่เลข3อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เข่าที่เลข3นะคะ บวกต่องวดนี้จะเด่นที่ตัวใดบ่ค่ะ หลักแสนบวกกัน3ครั้ง3 7 21คือ1 1บวก5คงที่พี่น้องเห็นอยู่เนาะค่ะ1บวก5คงที่ ได้6 6บวก4ได้10คือ0 0บวก1คงที่ได้1สูตรนี้ก็ยังบ่หลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ยังบ่หลุดนะคะ ไปดูสูตรนี้ สูตรนี้ลงลางพี่น้อง เอาออกซะเนาะมันหลุดมากกระท่อนกระแท่นแล้วเอาออกบ่ค่ะเอาเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆปกติพี่น้องมักแล้วก็เอาออกเลยเนาะค่ะ9036 1 2 3หลัก10ล่างบวกกัน3ครั้ง9 3 27บวก1ได้8บวก3คงที่ได้11บวก5คงที่ได้6พี่น้องเบิ่งเลขตัวชน6กับ1เด้อค่ะ6กับ1นะคะที่เด่นบนนะคะ เอาไว้ให้พี่น้องเทียบชนเบิ่ง คันเราหลุดมือแรงยังเอาออกก็ได้เนาะพี่น้องเนาะคันเอา สูตรได้หลุดจริงๆแล้วแอดอยากเอาออกเลยนะค่ะ แต่ หลายท่านก็ว่างวดเดียวนึงเอาให้เบิ่งแน่เนาะค่ะพี่น้อง036อันนี้ขอเอาออกเลยเพราะว่า2งวดติดแล้วนะคะ สูตรนี้ 036 หลุดเนาะค่ะ แอดปรับเป็นเด่นบนแล้วเด้อนี่พี่น้องเด่นบนนะคะเพียงแต่ว่าได้เปลี่ยนนั่นเด่นบนเนาะค่ะเพราะว่ามันอยู่ในบนอยู่แต่ว่ามันบ่ได้ไปที่ปักหลักเนาะตรงกับที่เฮาปักหลักไว้ให้อยู่หลักสิบมันบ่อยู่นะคะ เด่นบน เด่นบนไปหลักร้อยก็คือได้นะคะสำหรับเด่นบน ไปหลักร้อยแต่เฮาจะบ่เขียนดอกพี่น้องนะคะ วิธีทำอยู่ข้างหลังเนาะค่ะอาจว่าหันล่มกับบ่ติงเนาะค่ะ ล่มบ่ติงบัดจังใดจังมาบัดนี้9036เนาะค่ะ บวกกัน6ครั้ง1 2 3 4 5 6นะคะ0บวกหลักร้อยบวกกัน6ครั้งบวก9บวก3คงที่เนาะค่ะ ก็ได้9บวก0ก็ได้9บวก3ได้2เนาะค่ะ สูตรนี้ได้9กับ2พี่น้องนะคะ สูตรนี้ได้9กับ2สิมาบ่มื้อนี้นะคะ เห็นเลข0ก็สิไปนำเลข0พี่น้องเอาไปหยังจังล่มเนาะบัดนี้ ล่มมาบัดเดียวเอาโลดนะคะ ได้9กับ2ที่สูตรนี้เด้อค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้เบิ่งเดี๋ยวอีกสูตรหนึ่งด้วยค่ะพี่น้องนะคะ จังใดจะมาล่มบัดเดียวเนาะนะคะ สูตรนี้เด่นบนลาวพัฒนาเนาะค่ะ ติดอยู่ที่เลข3แล้วก็0นะคะ เด่นบนไม่ใช่10หน่วย นะคะ เข้าที่เลข3อยู่พี่น้อง งวดนี้เฮาเฮ็ดไปได้หลายๆสูตรแล้วอยู่ในเล่มใหญ่ เดี๋ยวแอดจะบอกอีกที่หนึ่งตอนสูตร10หน่วยก่อนเนาะค่ะ9036นะคะ9บวกกัน2ครั้ง9 2 18 8บวก0 2ครั้งก็ได้8 3 2 6 6บวก8ได้14 4บวก5คงที่ได้9 9บวก7ได้16 6บวก1คงที่ได้7ชื่อชน6คักแท้เนาะมื้อนี้พี่น้องนะคะ ชนกันที่เลข6รัวๆเลยวันนี้นะคะ อยู่ในเล่มก็ชนเยอะมากนะคะ ชนเยอะมาก เอาสูตรที่นี่ค่ะพี่น้อง สองสูตรนี่นะคะ สองสูตรนี่ชนกันอยู่ที่เลข6นะคะ แล้วก็แอดจะเอาออกให้เบิ่งอีกสองสูตรหลังเนาะค่ะ สูตรนี้ก็มี6คือกันเด้อค่ะ แต่มันกระท่อนกระแท่นเนาะค่ะพี่น้อง สูตรมื้อนี้มันหลุดไปแน่และล่ะ แต่แอดจะเอาตัวชนลงให้เบิ่งว่า แอดเฮ็ดอยู่นี่4สูตร ชน6อยู่ที่3สูตรเด้อพี่น้องนะคะ เด่นบน ชน6ที่3สูตรนี่นะคะสองสูตรนี้ก็มี6คือกันนะคะ สองสูตรนี้ก็มี6เฮ็ด4สูตร ชน6อยู่3สูตรนะคะ6อยู่3สูตร6อยู่3สูตรเนาะค่ะ จากนาทีแล้วค่ะพี่น้อง13นาทีแล้ว ไปชุดหลักสิบหลักหน่วยนะคะ สูตรนี้ก็มี6คือกัน แอดเอาลงให้เบิดแล้วเนาะค่ะ มันล่มแอดหาแนวขีบไว้มาเสียเวลานำตัวขีบนี่แหละเนาะค่ะ มาเสียเวลานำตัวขีบนิดนึงเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะใส่หลักสิบเตรียมไว้แล้วนะคะ หลักสิบหลักหน่วยเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้อง อันนี้คืองวดที่แล้วเนาะค่ะ งวดที่แล้ว งวดที่แล้ว แอดให้เบิ่งแต่คร่าวๆแต่ที่แรกแล้วเนาะค่ะ หลักสิบของเฮาชนกัน4สูตรนะคะ ชนกันที่4สูตรพี่น้องเนาะค่ะ เอาพี่น้องเบิ่งงวดที่แล้วเด้ค่ะเนี่ยเฮาฟันไว้อยู่ที่เลข3เลยเฮาแต้มแดงไว้ที่ตัวเดียวเลย ชนกัน4สูตร เดินมาอีหลีพี่น้องเนาะค่ะ เดินอีหลี แต่หลักสิบเลขเก้ายังลงไปลางไปเป็น90เนาะ หลักสิบลางก็คือเลขเก้านะคะ แล้วก็หลักหน่วยเนาะค่ะ หลักหน่วยของเฮาหลุดหมดขนาดชนเลขหนึ่งอยู่4สูตรบ่มาพี่น้องหนึ่งหลุด มาเลข6อยู่สูตรเดียวนะคะ มาเลข6เพราะว่าผลออกที่9036นะคะ เข้าที่เลข6อันนี้ 9036 เข้าที่เลข3ผ่านไปเบิ่งงวดนี้กันเลยเนาะค่ะ พี่น้อง ไปหลักสิบก่อนนะคะหลักสิบบ่ได้ประวิ่งยากเนาะค่ะ พี่น้องเป็นหยังบ่ได้ประวิ่งยากว่าซั่นเห็นเหลียวเห็นสวิงโอ้ยเอานะคะ หลักสิบบนลาวพัฒนานะคะเข้าเบิดทุกสูตรเนาะงวดที่แล้วแอดก็เลยจะบ่ได้มาเว้าว่าสูตรใดเข้าสูตรใดหลุดเนาะค่ะ10บนเนาะค่ะ10บน 10บน นะคะ ชนกันอยู่ที่ตัวใดพี่น้องตอนนี้เนาะค่ะ10บน นะคะ เอาเขียนแล้วก็ได้เนาะค่ะอ้าวบ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้อง จังซี่ล่ะผู้เฒ่าเนาะค่ะ เขียนแล้วก็หลงสนเจ้าของเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ชนกันอยู่ที่เลขใดพี่น้องว่า ลบออกจักหน่อยก่อนเพราะความ เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเขียนแล้วก็ยังมาขีดอีกอยู่เนาะค่ะ เนาะค่ะ สูตรที่1ได้6 7 1สูตรที่2ได้0กับ7สูตรที่3 1 2 7สูตรที่4 9 3 4ตอนนี้ชนกันอยู่ที่เลข7นะคะ เลข7นะคะสิมีมาบ่น้อเนาะค่ะเลข7นี่มื้อนี้นะคะ ชนกันอยู่ที่เลข7หลัก10พี่น้องไปเบิ่งกับช่องใหญ่ๆเพิ่นเด้อค่ะ เฮาก็จะแต้มไว้ให้ที่ตัวชนคือเก่านี่ล่ะเนาะค่ะ ชนกันที่เลข7เนาะค่ะ เลข7ล่องหยัง มี1อยู่2สูตร นะคะ นอกก็นั้นผู้ละ1หมดเนาะเอาเป็น1นะคะ7กับ1เฮาจะจับซ้ำนี่บ่จับหลายกว่านี้เอาที่ตัวชนเท่านั้นพี่น้องมักตัวอื่นก็จัดไปเนาะค่ะ จัดไป วันนี้สูตรหลักหน่วยนะคะสูตรหลักหน่วยต้องมีแนวเว้าจักหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันมีสูตรหลุดนะคะ สูตรหลักหน่วยงวดที่แล้วหลุดหมดเข้าอยู่สูตรเดียวตัวนี้นะคะ สูตรนี้ เลข6ที่นี่สูตรที่มันเดินงวดที่แล้วก็คือสูตรนี้แอดยันหลงแอดก็เลยเขียนไว้เข้างวดที่แล้วก็คือ671นะคะ671พี่น้อง สูตรที่มันเข้าแอดติ๊กไว้อยู่นี่เนาะค่ะติ๊กไว้อยู่ ย่านเจ้าของอันหลงเนาะค่ะย่านหลง671ที่นี่หลักหน่วยมันเข้าอยู่ที่ตัวใดนะคะ มี6อยู่3สูตร มี1อยู่3สูตรนะคะ6 3สูตรหน่วย บน นะคะ หน่วยบน แอดจะฟันไว้อยู่ที่เลข1 1รอง7รอง เอ้า6ตัวนี้ เดี๋ยว6จะเอาไว้ข้างหน้านะคะ แอดลืมตัวนี้1 2 3เพราะว่าสูตรที่ยังไม่หลุดก็มีเลข6เนาะค่ะพี่น้อง นะคะ สูตรที่ยังไม่หลุด สามชนกันอยู่สามสูตรก็คือเลข6เนาะค่ะ ก็คือเลข6เอาฟันไว้ที่เลข6นะคะ ที่นี่นะคะ ถ้าสิจับใช้กันระหว่าง10กับหน่วย สิ76เม็ดเดียวหรือสิ11 77 76นอกนั้นจับเบิ้ลได้เลยที่77 11มีแค่76ตัวเดียวเท่านั้นล่ะพี่น้อง76 71 76 71 77 11เนาะค่ะ เอาพี่น้องมันสิเดินต่อบ่หลักสิบเนาะค่ะ หลักสิบ เอาสำหรับคลิปนี้ก็หลายนาทีแล้วโดนละพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สากอนพอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ